ในตอนนี้นะคะก็ยังมีหลายๆคนที่อาจจะสงสัยว่าเราสามารถเลือกคู่ประเภทอื่นมาแทนคู่ทวินเฟลมของเราได้ไหม จากประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ แล้วก็จากประสบการณ์ของคนที่เข้ามาปรึกษาหลายๆคนเนี่ยค่ะ ไม่สามารถเปิดใจหรือว่าไม่สามารถไปเลือกใครนอกเหนือจากทวินเฟลมของเราได้ค่ะ มีในบางคนนะคะที่เขาลองตัดสินใจเปิดใจให้กับใครหลายๆคนที่เขาจะเลือกอะค่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจมปักกับคู่ทวินเฟลม เขาเลยลองเปิดใจให้กับตัวเองดู ในระหว่างนั้นก็มีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากๆค่ะ แต่ก็ไม่มีใครเลยที่จะถูกใจเขาที่ทำให้เขารู้สึกดีได้ จากที่เขาเล่านะคะ เขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาได้เจอทวินเฟลมแล้ว ไม่ว่าเขาจะคุยกับใครเปิดใจให้กับใคร เขาก็ไม่สามารถรู้สึกดีกับใครได้แบบจริงๆเลยค่ะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของตัวเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยค่ะ ก็จะมีคนคนหนึ่งที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกดีกับเขามากๆค่ะ มันเป็นความรู้สึกดีที่ค่อนข้างมากมากอยู่พอสมควรนะคะ ลักษณะรูปร่างหน้าตาบุคลิกภาพอะไรจะคล้ายๆทั้งคู่ทวินเฟลมของเราเลย จะเหมือนกันแทบจะทุกอย่างเลยอะค่ะ มองมองเผินๆเนี่ยคือแบบเหมือนคนคนเดียวกันเลย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ พอคิดจะลองเปิดใจจริงๆ มันก็รู้สึกว่ามันไปไม่ได้อะค่ะ มันฝืนความรู้สึกที่จะเลือกคนคนนี้มาแทนคู่ทวินเฟลมของเราไม่ได้เลยค่ะ และที่ผ่านๆมาเราจะไม่สามารถรักใครได้อีกเลย จากประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาก่อนที่จะเจอทวินเฟลมนะคะ มองใครก็รู้สึกว่าเขาดูดี มองซ้ายก็แบบก็ดูหล่อดูเท่ดูอะไรไปหมด เห็นใครก็ดูดีไปหมดแบบนี้ค่ะ จะชื่นชอบชื่นชมเขาตลอดคนที่พบเจอนะคะ แต่พอหลังจากที่ได้เจอคู่ทวินเฟลมแล้วนะคะ ก็จะรู้สึกว่า ไม่มีใครเลยอะค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกดีได้เลย รู้สึกว่าใน ระหว่างเนี้ยค่ะ ระหว่างที่เจอคู่ทวินเฟลมแล้วเราก็รู้สึกว่า เขาก็ดูดีเหมือนเดิมทุกๆคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าความรู้สึกชอบรู้สึกดีรู้สึกชื่นชมแบบเนี้ยมันไม่ไปแล้ว มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแบบเนี้ยค่ะ ถ้าจะให้คบกับใครนะคะ ยิ่งไปใหญ่เลย ยิ่งไม่อยากคบเลย ยิ่งความรู้สึกที่มีต่อคนอื่นรู้สึก รู้สึกว่าไปไม่ถึงขั้นที่อยากจะคบแบบเนี้ยค่ะ มันอาจจะมีความรู้สึกดีกับบุคคลหนึ่งที่เข้ามาที่เขาอาจจะเหมือนคู่ทวินเฟลมของเรา ช่วงนั้นคู่ทวินเฟลมของเราเขาจะหายไปอะค่ะ ช่วงระยะหนึ่ง แล้วมาเจอคนคนนี้ โอ้โห เหมือนกันมากๆเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะทวินเฟลมจริงๆตัวจริงๆเลยนะคะ เขาจะไม่สามารถไปเลือกคู่ประเภทอื่นแทนคู่ทวินเฟลมของกันได้ของเราได้อะค่ะ ถ้าหลักๆแล้วใครเป็นทวินเฟลมตัวจริงจะเข้าใจในจุดนี้มากๆค่ะ ทุกครั้งที่เราชอบคนอื่นหรือรู้สึกว่ากำลังจะตัดสินใจเลือกคนอื่นจะคบคนอื่นแล้ว มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างมาบีบบังคับเรา ที่ทำให้เราไม่สามารถเลือกคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นคู่ประเภทใดก็ตามนะคะ มาแทนที่ทวินเฟลมของเราได้ค่ะ คุณจะเจอแรงเหวี่ยงแรงผลักออกมาจากคนคนนั้นเลย ให้เข้ามาวนเวียนใน ในความรู้สึกนึกคิดถึงคู่ทวินเฟลมของคุณอยู่ดีค่ะ ถ้าหากว่าคุณเป็นคู่ทวินเฟลมตัวจริงนะคะ ถ้าคุณไปเลือกคู่ประเภทอื่น มันจะทำให้ทำให้ตัวคุณเองนะคะ ที่เจ็บปวดทรมานที่สุดณตอนนั้น การที่เราไปเลือกคู่ประเภทอื่น มันคือบททดสอบอะค่ะ ในช่วงนั้นคุณยังไม่มีการตื่นรู้ใดๆ คุณจะอยู่ในช่วงสับสน ในช่วงที่อยากออกอยากเอาเขาออกไปจากชีวิตคุณ หรือว่าเป็นช่วงที่คุณอยากตัดสินใจเลือกคนใหม่เพื่อที่จะลืมคู่ทวินเฟลมของคุณ คุณก็เลยตัดสินใจเลือกบุคคลนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ช่วงแรกๆนะคะ สถานการณ์ของคุณความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่อาจจะดีลงตัวกันได้ดีมากๆค่ะ แต่พอช่วงระยะหลังๆนะคะ คุณจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณกับคนใหม่นะคะ เข้ากันไม่ได้ค่ะ จึงทำให้คุณย้อนกลับมาวนกลับมาหาคู่ทวินเฟลมของคุณเหมือนเดิม